ครูบาอาจารย์ ท่านเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังตั้ง30 กว่าปีมาแล้วเกือบ40 ปีแล้วมั้ง ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งท่านบอกว่าปราโมทย์ เรานั่งสมาธินะเราพิจารณา ตอนนี้สัตว์นรกเนี่ยขึ้นมาเกิดที่เมืองไทยเนี่ยเยอะมากเลย นะ ต่อไปเนี่ยบ้านเมืองเนี่ยจะเต็มไปด้วยความเร่าร้อน เพราะสัตว์นรกเนี่ยมันจะมาอยู่เยอะ แล้วมันจะเติบโตขึ้นมา จะมีพลังมีอำนาจมีพรรคพวกเยอะแยะขึ้นมา บ้านเมืองยังไม่มีความสุขหรอก เพราะพื้นจิตของสัตว์นรกเนี่ยนะมันเต็มไปด้วยโทสะ พวกเราคนไหนพื้นจิตเต็มไปด้วยโทสะยกมืออีกทีสิ พอจะรู้ยัง <laughs> บ้านเก่าอยู่ที่ไหน นะ ถ้าเป็นพวกโลภมากแล้วพวกเปรตพวกอะไรเงี้ยนะ พวกนี้โลภมากเนี่ย ถ้าพวกหลงเนี่ยพวกเดรัจฉาน พวกเดรัจฉานสังเกตไหมหมาเงี้ย แมวนะเวลามันอยู่เฉยๆใจลอยเพลินๆไปนะ เราอย่าเลียนแบบเขานะ ถึงเราเคยเป็นอย่างเขามาก่อนเราก็ต้องพัฒนานะ เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านบอกนะว่าแต่เดิมอะ คนมีบุญนะ สมัยพุทธกาลเนี่ยคนมีบุญเนี่ยไปอยู่ที่อินเดียเยอะเลย แล้วพอพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปเนี่ยพระศาสนายังรุ่งเรืองอยู่อีกหลายร้อยปีนะ รุ่งเรืองอยู่แล้วหลังจากนั้นมันเริ่มเสื่อมลง ช่วงที่เสื่อมลงเนี่ย มิจฉาทิฏฐิมีกำลังกล้าขึ้น พวกสัมมาทิฏฐินั่นหนีมา ทางตะวันออกเนี่ยมาสุวรรณภูมิมาอะไรทางนี้ แล้วท่านก็บอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยพวกที่มีบุญนั้นก็หนีขึ้นข้างบนไป พวกที่บุญอย่างน้อยก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ แล้วก็พวก สัตว์ข้างล่างสัตว์ในอบายก็ขึ้นมาเยอะ บ้านเมืองมันถึงร้อนนะ ร้อนไหม ร้อนเนาะ มีหน้าต้องอยู่ห้องแอร์ <laughs> เนี่ยเราพยายามนะพยายามฝึกตัวเอง เพื่อวันหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ต้องอยู่อย่างนี้ นะ ถ้าเราไม่ฝึกตัวเองเราก็ต้องอยู่คลุกคลีอยู่กับสัตว์ที่มาจากอบายนะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าภาวนาแล้วก็ขึ้นไปข้างบนซะ นะไป ปฏิบัติข้างบน ในเทวโลกเนี่ย ตอนนี้ผู้มีบุญอยู่ในเทวโลกเยอะ นะ พวกลูกศิษย์พระพุทธเจ้าตั้งหลายพระองค์ก็ยังอยู่ในที่โน้น ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าหลายองค์นะ หลายองค์พระพุทธเจ้ากกุสันโธอะไรเนี่ยลูกศิษย์ท่านก็ยังอยู่นะก็มี พระพุทธเจ้าโกนาคมโนพระพุทธเจ้ากัสสโปอะไร พระพุทธเจ้าโคตโมนี่ ลูกศิษย์ก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนเยอะ